การเร่งตรวจสอบเขาเรียกว่าทุ่นระเบิดหรือกับระเบิดในพื้นที่เนิน 481 นะคาดว่าเป็นทุ่นระเบิดประเภท PMN 2 ผมเป็นของใหม่เหรอเนี่ยจากรัสเซียเหรอเนี่ยไม่ใช่เป็นระเบิดล็อตเก่าอ้าวแล้วใครมาวางไว้ล่ะพี่คือถ้าเป็นของเก่าตกค้างจากสมัยโน้นอีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าเป็นของใหม่ก็แสดงว่าตั้งใจมาวางเพื่อให้อีกฝ่ายโดนแล้วบางทีอุบัติเหตุก็คือฝ่ายตัวเองก็โดนด้วยพื้นที่สีเขียวนะแนวสนามทุ่นระเบิดที่ได้กวาดล้างทำลายหมดแล้วโดยนปท.3 แต่ว่าดันมาเจออันนี้ซึ่งเป็นระเบิดล็อตใหม่อันนี้เป็นข้อมูลซึ่งคุณรัศนาเขาก็น่าจะได้มาจากทหารนั่นแหละแต่ผมยังไม่รู้ว่ามัน confirm ตามนี้หรือไม่นะฮะบังเอิญตอนนี้แหล่งข่าวเรื่องนี้มันมีไม่มากก็มีคุณรัศนานานุ่วมนี่แหละคุณรัศนาก็บอกว่าทุ่นระเบิด PMN 2เนี่ยเป็นทุ่นใหม่จากรัสเซียไม่ใช่ของเก่าและหน่วยนปท.3 เขาเก็บกู้ทุ่นระเบิดได้กวาดล้างทำลายไปหมดแล้วก่อนหน้านี้อีกทั้งการเข้าตรวจสอบพื้นที่ในบริเวณโดยรอบพบสนามทุ่นระเบิดคาดว่ามีการวางทุ่นระเบิดใหม่มีรายงานจากหน่วยปฏิบัติการต่อต้านทุ่นระเบิดจากเหตุที่ทหารไทยเหยียบกับระเบิดในพื้นที่ช่องบก 16 กรกฎาคมนั้นมีรายงานว่าในพื้นที่สีเขียวก็คือแนวสนามทุ่นระเบิดได้กวาดล้างทำลายไปหมดแล้วโดยจากการพิสูจน์ด้วยภาพรายงานคือทุ่นระเบิด PMN 2 เป็นทุ่นใหม่ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นที่เพิ่งได้มาวาง ข่าวใหญ่ในช่วงเช้าวันนี้สำหรับคนไทยซึ่งติดตามสถานการณ์ไทยกัมพูชาอยู่ก็คือว่าถ้าคุณดูตามแผนที่อันนี้เนี่ยนะครับก็คือมีทหารไทยทั้งหมด 3 นาย ซึ่งได้รับบาดเจ็บจากการที่ไปเหยียบสิ่งที่เป็นเขาเรียกว่า landmine กับระเบิดซึ่งปกติแล้วเนี่ยมันไม่ควรจะมีเหลือแล้วในยุคนี้ควรจะมีการค่อยๆ ถอนออกไปนะครับตามสนธิสัญญาออตวาแต่ว่าภารกิจในการถอนกับระเบิดบางทีมันก็ไม่ได้ทำอย่างครบถ้วนเพราะว่ามันก็อันตรายสำหรับคนซึ่งต้องไปกู้กับระเบิดคราวนี้แม่ทัพภาคที่2เนี่ยเขาก็เผยว่ากำลังพลได้เหยียบกับระเบิดตกค้างขณะออกลาดตระเวนบริเวณเนิน 481 บาดเจ็บ 3 นายน่าสงสารมากเพราะว่าถ้าเหยียบกับระเบิดนี่คือโอกาสที่สูญเสียขาเนี่ยหรือเสียชีวิตสูงมากน่าเศร้ามากขอแสดงความเสียใจกับญาติพี่น้องแล้วก็ทหารที่โดนเป็นเหยื่อในรอบนี้ด้วยแต่ว่าการลาดตระเวนในพื้นที่ซึ่งไม่ปลอดภัยเช่นนี้เนี่ยคือถ้าไม่จำเป็นก็ต้องไม่ทำแต่ว่าระยะนี้มันเหมือนกับว่ามันมีภารกิจที่จะต้องลาดตระเวนไงแล้วเมื่อวานนี้รายงานก็คือว่าชุดลาดตระเวนกองร้อยทหารพราน 2302 เนี่ยหรือเขาเรียกว่าชุด Rapid Deployment เป็นชุดวงเล็บ 2302 ชุดดุสิตนะฮะได้จากกำลังพลทั้งหมด 14 นายประกอบไปด้วยทพ 2 นายชุด RDF 6 นายทหารช่างอีก 6 ทหารช่างออกไปด้วยนะครับออกลาดตระเวนเริ่มออกลาดตระเวนจากฐานปฏิบัติการมรกตนะครับไปที่เนิน 481 ปรากฏว่ากำลังพลชุดลาดตระเวนได้ไปประสบเหตุที่ไปเหยียบกับระเบิดนี้ในบริเวณพิกัด WA 220 861 ซึ่งจากการตรวจสอบพื้นที่ดังกล่าวเป็นระเบิดตกค้างในพื้นที่สู้รบเดิมซึ่งทำให้มีทหารบาดเจ็บ 3 นายทางชุดลาดตระเวนจึงได้วิทยุขอกำลังหน่วยแพทย์เพื่อให้เข้าไปปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนที่จะนำตัวส่งโรงพยาบาลมีอาการเจ็บโดนไปที่ข้อเท้าซ้ายถูกนำขึ้นเฮลิคอปเตอร์ส่งตัวไปรักษาการก็ถือว่าฉุกเฉินนะฮะต้องไปที่ค่ายสรรพสิทธิ์ประสงค์ซึ่งมีโรงพยาบาลนะครับตรงนั้น แล้วก็มีการผ่าตัด แต่ว่าการรอดจากกับระเบิดมันไม่มีจริง คือเหมือนกับว่าต่อให้คุณรอดก็คือพิการ คราวนี้มีกำลังพลอีก2คนซึ่งเจ็บน้อยกว่า เอาจริงๆโซนนั้นน่ะมันจำเป็นต้องเป็นพื้นที่ซึ่งทหารต้องไม่เข้าไป ไม่ว่าจะเป็นฝั่งไหนเพราะว่ามันไม่ปลอดภัยเพราะมีกับระเบิดของเก่าในสมัยที่รบกัน แต่ว่าบังเอิญช่วงนี้ก็มีทหารซึ่งต้องปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่เพื่อดูแลความสงบเรียบร้อย แล้วก็คอยสอดส่องดูว่ามีปัญหาอะไรหรือไม่ที่เกิดขึ้นนะฮะ ตอนนี้ก็เลยมีความตรึงเครียดมากขึ้น เพราะว่าสถานการณ์นี้ด้วยนะครับ ตอนนี้กลายเป็นว่าเพจ Facebook ของคุณวาสนานานุ่วมก็เป็นเพจที่ต้องติดตามทุกวัน ก็มี2คนนะฮะคุณวาสนากับคุณปรัชญานงนุชนะฮะการเร่งตรวจสอบเขาเรียกว่าทุ่นระเบิดหรือกับระเบิดก็แล้วแต่นะครับภาษาอังกฤษก็เรียก landmine นะฮะในพื้นที่เนิน 481 นะคาดว่าเป็นทุ่นระเบิดประเภท PMN 2 ผมเป็นของใหม่เหรอเนี่ยจากรัสเซียเหรอเนี่ยไม่ใช่เป็นระเบิดล็อตเก่าอ้าวแล้วใครมาวางไว้ล่ะพี่ คือถ้าเป็นของเก่าตกค้างจากสมัยโน้นอีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าเป็นของใหม่ก็แสดงว่าตั้งใจมาวางเพื่อให้อีกฝ่ายโดน แล้วบางทีอุบัติเหตุก็คือฝ่ายตัวเองก็โดนด้วย ที่เร่งตรวจสอบกันอยู่เนี่ยอันนี้เป็นพื้นที่สีเขียวนะแนวสนามทุ่นระเบิดที่ได้กวาดล้างทำลายหมดแล้วโดยนปท3นปท3ซึ่งเป็นหน่วยเก็บกู้ทุ่นระเบิดได้กวาดล้างทำลายไปหมดแล้ว แต่ว่าดันมาเจออันนี้ซึ่งเป็นระเบิดล็อตใหม่ อันนี้เป็นข้อมูลซึ่งคุณรัศนาเขาก็น่าจะได้มาจากทหารนั่นแหละ แต่ผมยังไม่รู้ว่ามัน confirm ตามนี้หรือไม่นะฮะบังเอิญตอนนี้แหล่งข่าวเรื่องนี้มันมีไม่มากก็มีคุณวัฒนานานุ่วมนี่แหละคุณวัฒนาก็บอกว่าทุ่นระเบิด PMN 2เนี่ยเป็นทุ่นใหม่จากรัสเซียไม่ใช่ของเก่า และหน่วยนปท3เขาเก็บกู้ทุ่นระเบิดได้กวาดล้างทำลายไปหมดแล้วก่อนหน้านี้ อีกทั้งการเข้าตรวจสอบพื้นที่ในบริเวณโดยรอบ พบสนามทุ่นระเบิดคาดว่ามีการวางทุ่นระเบิดใหม่ มีรายงานจากหน่วยปฏิบัติการต่อต้านทุ่นระเบิดจากเหตุที่ทหารไทยเหยียบกับระเบิดในพื้นที่ช่องบก 16 กรกฎาคม นั้นมีรายงานว่าในพื้นที่สีเขียวก็คือแนวสนามทุ่นระเบิดได้กวาดล้างทำลายไปหมดแล้ว โดยจากการพิสูจน์ด้วยภาพรายงานคือทุ่นระเบิด PMN 2 เป็นทุ่นใหม่ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นที่เพิ่งได้มาวาง ก่อนหน้านี้มีรายงานว่าทหารร้อยร6021นะครับพัน RDF จัดกำลังพลลาดตระเวนเจาะเส้นทางจากต้นพญาสัตบรรณไปยังฐานปฏิบัติการตัวทีโดยได้ตรวจพบวัตถุระเบิดชนิด PMN 2 ผลิตโดยรัสเซียซึ่งเป็นระเบิดใหม่จำนวน1ลูกพิกัด 48P WA 21507 86176 นะฮะต่อมานะฮะพบระเบิดชนิด PMM 2 จำนวนอีก 3 ลูกอีกพิกัดหนึ่งก็คือ WA 21907 ซึ่งก็ได้ทำการถอนตัวแล้วอ๋อแสดงว่ารอบนี้เจอมากกว่าแค่ที่มีคนหนึ่งไปเหยียบก็คือมีไปเจออีกจุดหนึ่งซึ่งก็อยู่บนพื้นที่นี่แหละแต่ว่าอันนั้นถอนได้ทัน รายละเอียดทุ่นระเบิดสังหารบุคคลอยู่กับที่หรือ PMN 2 น้ำหนักตัวทุ่น 15.9 ออนซ์นะฮะมีดินระเบิดประเภท Composite PB 4.1 ออนซ์ชนวนในตัวนะฮะและการทำงานน้ำหนักกด 1,111 ปอนด์นะฮะระเบิดสามารถทำอันตรายสำหรับฝ่าเท้าผู้ซึ่งเหยียบแล้วก็วัสดุตัวทุ่นพลาสติกที่เคยเห็นในหนังเนี่ยนะฮะส่วนใหญ่ก็ขาก็ไปข้างนึงนะฮะไม่รู้ดิก็เดี๋ยวเอาใจช่วยท่านทหารท่านนี้ที่ไปเหยียบโดนว่าจะไม่สูญเสียอวัยวะนะฮะคือปกติมันเท่าที่เคยเห็นมันน่ากลัวคือมีการตั้งข้อสังเกตด้วยว่าจุดที่โดนเนี่ยเป็นบริเวณพิกัด WA 220861 ซึ่งเป็นพื้นที่ใกล้กับพื้นที่ที่มีกรณีพิพาทที่ทหารกัมพูชาเนี่ยเคยเข้ามาขุดแนวคูเลตและได้เคยเข้ามาห้ามไม่ให้ทหารไทยสร้างถนนก่อนที่จะถอยออกไปก็เลยมีความเชื่อว่าทางฝั่งกัมพูชาเนี่ยทิ้งอันนี้ไม่ใช่คุณรัศนาพูดนะอันนี้ผมเสริมมีความเชื่อว่ากัมพูชาทิ้งทุ่นระเบิดนี้ไว้อะไรเงี้ยเพื่อไม่ให้ทหารไทยเข้าไปเพราะว่าเขาได้เคยเข้ามาแล้วเขาก็เลย mark territory ด้วยการทิ้งทุ่นระเบิดไว้นะฮะชุดลาดตระเวนชุดเมื่อวานเนี่ยทั้งหมด14 คนเนี่ยนะฮะเขาออกลาดตระเวนจากฐานปฏิบัติการมรกตนะฮะไปที่เนิน 481 โดยกำลังพลชุดลาดตระเวนได้เหยียบกับระเบิดบริเวณพิกัดเนี่ยที่ผมเพิ่งได้พูดถึง มันดูเหมือนว่าอันนี้เป็นสิ่งที่กัมพูชาทิ้งไว้แต่ว่าอันนี้ก็เป็นเพียงข้อกล่าวหานะฮะส่วนอาการล่าสุดของทหารหน่วยร6021 ซึ่งปฏิบัติหน้าที่ราชการสนามในพื้นที่ช่องบกจังหวัดอุบลราชธานีประสบเหตุเหยียบกับระเบิดระหว่างลาดตระเวนเป็นเหตุให้มีผู้ซึ่งได้รับบาดเจ็บ3นายทั้งหมดได้ถูกส่งตัวไปโรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์น่าเห็นใจเหมือนกันคือกับระเบิดบางทีมันน่ากลัวกับเวลาเจอทหารไงเพราะว่ากับระเบิดคุณไม่เห็นอะไรเลยเจอทหารมันถึงเวลาของอีกฝ่ายมันพอคุยได้ไงกับระเบิดเหยียบไปทีเดียวเนี่ยขยับเท้าไม่ได้เลยเหมือนกับในหนังเลยมันแค่อยู่ที่ว่ามันเป็นระดับซึ่งหนักหน่วงรุนแรงขนาดไหนนะครับส่วนอีกเรื่องนึงอันนี้ทบเขาบอกว่าไม่ได้มีการย้ายทหารตรงต้นขี้เหล็กพ้นปราสาทตาเมืองธมนะครับแค่มีการจัดสับเปลี่ยนเวรหมุนเวียนได้พักบ้างแล้วก็มีการเข้ามาทำหน้าที่ต่อนะฮะฐานไทยยังประจำอยู่แนวต้นขี้เหล็กตีนปราสาทตาเมืองธมแล้วก็นักท่องเที่ยวต่างเดินไปดูจุดที่เกิดเหตุด้วยนะครับก็เป็นที่ที่นักท่องเที่ยวยังเข้าไปนะฮะตกลงก็คือว่าปลอดภัยตราบใดที่ไม่มีซีนแทรกเข้ามาอย่างเช่นเมื่อวันซืนนะครับ